สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาแนวแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในเรื่องของการที่นายอำเภอเนี่ยมีคำสั่งให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าถือเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ แล้วก็นายกอบต.เนี่ยเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนจากคำสั่งดังกล่าวหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมว่าในรายละเอียดเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับมีกฎหมายใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องและศาลศาลปกครองวินิจฉัยอย่างไรนะครับก็คือ นายกอบต.เนี่ยมองว่าตนเอง คำสั่งของนายอำเภอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนตรงนี้เป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ ตรงนี้เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ในประเด็นตรงนี้นะครับในเรื่องของการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีปกครอง การกำกับดูแลให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายนะครับ ก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือตามพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในมาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง มาตรา เก้าสิบเอ็ด และมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง กรณีที่คณะกรรมการปปช.มีมติว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ เป็นเป็นการ เป็นการวินิจฉัยเป็นมติของปปช.นะครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญานะครับและต่อมาเนี่ยปรากฏว่าศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบได้ประทับรับฟ้อง ในคดีอาญาที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ถูกกล่าวหาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษา นะเพราะนั้นถ้าศาลประทับรับฟ้องไปแล้วในในเรื่องของการทุจริตต่อหน้าที่หรือก็ทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เนี่ย ตามที่ปปช.มีมติชี้มูลความผิดนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ถูกกล่าวหาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษา เว้นแต่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจะมีจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นศาลประทับรับฟ้องก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทีนี้การหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นว่านี้เนี่ยเป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของกฎหมายตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง ประกอบกับมาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวนะครับอ่าทีนี้ โดยที่ ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีอำนาจในการกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ถูกกล่าวหาก็จะต้องควบคุมหรือกำกับดูแลให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เมื่อศาลประทับรับฟ้องต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับดูแลเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หากต่อมาศาลพิพากษาว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ย ก็ให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่ง ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับก็นับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับดูแลเขาได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นในกรณีตามคำพิพากษานี้เนี่ย การที่นายอำเภอได้มีหนังสือแจ้งให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่สืบเนื่องมาจากการที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเขาได้ มีการประทับรับฟ้องในคดีอาญาที่นายกอบต.ได้ถูกฟ้องเป็นจำเลย ตามที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลนั่นเองนะครับจึงเป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับดูแล ให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง ประกอบกับมาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวเท่านั้น หนังสือของนายอำเภอมิใช่คำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ คำสั่งดังกล่าวของนายอำเภอเนี่ยไม่ได้เป็นคำสั่งทางปกครอง เพราะฉะนั้นนายกอบต.จึงไม่ใช่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำของนายอำเภอ เพราะฉะนั้นนายกอบต.จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนั่นเองนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ ไม่ใช่ผู้เสียหายในในคำสั่งทางปกครอง เพราะไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุป นะครับ โดยสรุปเนี่ยเมื่อกฎหมายมีเจตนารมณ์ให้เจ้าหน้าที่ ผู้ต้องคำพิพากษาว่ากระทำความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบได้ประทับ ประทับฟ้อง การที่นายอำเภอมีหนังสือแจ้งให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่สืบเนื่องจากการที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบประทับฟ้องในคดีอาญาที่นายกอบต.ถูกฟ้องเป็นจำเลย ตามที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลนะครับ จึงเป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับ ดูแลให้นายกอบต.เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมาย หนังสือของนายอำเภอข้างต้นไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนายกอบต.จึงไม่ใช่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำของนายอำเภอที่จะมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลนั่นเองนะครับ